ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพังสมหวังนะครับผม วันนี้ก็จะพาเขามาเล่นน้ำครับตอนเย็นนะครับ ก็ควานก็จะไปหาหญ้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนเย็นก็จะเอาเขามาอาบน้ำครับผม ไปเร็วเฮ้ย ไปเร็ว ครับ ลงไปเล่นน้ำเลยครับผม สมหวัง ครับเล่นน้ำนะครับ ลงไปเองเลยครับเอานอนลง นอน นอนลง ครับ ให้ลงไปเล่นเองเลยนะครับผม มาเลยมา ติดโคลนเต็มเลยนะครับ เล่นโคลนมาเต็มที่เลยนะครับ นี่ให้ลงไปอาบน้ำนะครับ ลงไป เอานอนลงเร็วนอนลง อึมลงเร็วอึมลง อึมลงก่อน นอนลงเร็ว นอนลงนอนลง นอนลงเร็ว แช่น้ำครับให้เย็นๆนะครับ ชอบนะครับสมหวังนะครับเล่นน้ำนะครับ นอนลง นี่ เล่นน้ำนะครับ น้ำกระจายเลยนะครับ อ้าวล้างดินออกหน่อยเร็ว ล้างดินออกหน่อยเร็ว ครับ เดี๋ยวเราต้องเอาโซ่ลงก่อน ลงเล่นน้ำ เย็นๆนะครับ ตอนเย็นแล้ว นอนลงอีกเร็ว นอนลงอีกเร็ว นอนลงนอนลง นอนก่อนนอนลง นอนลงนอนลง อึมลงเร็ว นอนลง ครับดินเต็มอยู่นะครับ เล่นแล้วนะครับ นอนลง เอานอนลงอีกเร็ว หัวติดแต่ดินเลยนะครับ นี่ เอาดินขึ้นมาเล่นอีกนะครับ เยอะ ถอย เอานอนลงอีกแล้ว ให้เขาแช่น้ำให้ดินออกก่อนนะ ให้ดินเปื่อยๆออก เอานอนลงนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงเร็วนอนลง นอนลงสมหวังเร็วนอนลง เอานอนลงเร็วเร็ว อืมลง นี่อย่าเพิ่งขึ้นถอย ถอย นอนลง ถอยเร็ว เออ นะครับเดี๋ยว ลงไป อาบน้ำให้เขาก่อนนะครับ เพราะว่าดินยังเยอะอยู่ ถอย กลับบ้านแล้วนะครับ น่าจะไม่อยากเล่นแล้วนะครับผมเอา เอา เอานี่ครับ โอ้ยสมหวังนี่เล่นเร็วจังวันนี้ นะครับอันนี้ก็ขึ้นมา อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มากินหญ้าข้างคลอง ข้างน้ำครับติดแม่น้ำมูลนะครับนี่ ถอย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  อย่าลงไปกินถอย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  เดี๋ยวถอยถอยจะตก กินหญ้าก่อนนะครับ นี่ไม่ได้เอาเปงมาครับไม่ได้ขัดเลยนะครับ ถอยเดี๋ยวกระตกเลยนี่ เนาะเออมาถอยมา เดินมาเร็ว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงนะครับ เพราะว่าควานก็ทำงานนะครับผม ไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็ไปหายาให้สมหวังด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายเลยนะครับผม มานะ มาเลยมา เออมาเลยมาเออมา ไปเร็วกลับบ้านเร็ว ครับผมเดี๋ยวก็จะพากลับบ้านแล้วนะครับ ครับ ฝากพังสมหวังด้วยนะครับผม ครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ